สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน lick ในท่อน Solo ของเพลงน้ำตาของคุณปรีชาปัดภัยนะครับสำหรับท่อน Solo เพลงนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับผมก็เห็นว่าเออหลายๆท่านนะครับใน YouTube เนี่ยโหมีคนสอนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมก็เลยนำ lick ท่อน Solo ที่น่าสนใจมาฝากนะครับมันจะมี lick ช่วงกลางที่ใช้เป็น B harmonic minor นะครับ ท่อนนี้จะใช้เป็นสเกล Harmonic Minor นะครับ ตรงนี้ครับ อ่ามันจะมีท่อนนี้นะครับ ก็น่าสนใจเลย ผมก็เลยเขียน tab เฉพาะท่อนนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดว่าจากท่อนนี้เราสามารถแตกไปใช้เทคนิคอะไรในการฝึกซ้อมได้บ้างนะครับอ่ามาดูที่มาที่ไปก่อน ที่มาที่ไปเนี่ยเราจะใช้เป็น B harmonic minor นะครับ ก็คือสเกลที่ติด sharp เจ็ด เดี๋ยวผมจะไล่เป็นบล็อกตรงนี้แล้วกันเพื่อมาโยงถึงท่อน Solo นะครับสอง octave ครับ octave แรกเนี่ยผมจะติดตัว sharp เจ็ด อ่า octave ต่อไป อ่า octave สองก็คือเราจะใช้ตัวนี้ นะครับอ่าเดี๋ยวดูตาม tab ประกอบก่อนนะครับผมจะเล่นช้าๆ อ่าอันนี้ผมเขียน tab ไว้ให้นะครับ จะเห็นว่าเราจะเล่นสัดส่วนโน้ตเป็นคาเบตสองชั้นนะครับ ที่จริงมันจะมีการลงโน้ตตัวแรกก่อนนะครับ ตรงนั้นผมตัดไปเลยผมนำมาเฉพาะท่อน lick ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่แรกเนี่ยก็เห็นหลายคนนะครับทำสอนไว้ก็ลองฝึกตามดูนะครับ ช่วงท่อนแรกๆนะครับ แต่ผมว่าท่อนนี้น่าสนใจนะครับทีนี้วิธีการเล่นเราจะต้องมีการยกนิ้วด้วย เราจะต้องยกนิ้วเพราะว่าถ้าเราไม่ยกนิ้วเนี่ยมันจะเกิดเสียงที่ตีกันเป็นลักษณะคู่สายอ่าเดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ยกนิ้วนะครับ เนี่ยครับโน้ตมันจะตีเป็นคู่สายถ้าเราไม่ยกนิ้วออก จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเรายกนิ้วออกโน้ตจะสะอาดแล้วฟังเป็นเม็ดมากขึ้น อย่างนี้นะครับแต่ทีนี้การยกนิ้วออกเราต้องมูฟสายด้วยนะครับถ้าเรายกออกแต่เราแบบปล่อยเลย เนี่ยไปดีดโดนบ้างเกี่ยวออกบ้างมันจะเกิดการที่มีเสียงรบกวนนะครับเราจะต้องดีดเฉพาะโน้ตที่เรากดสายนะครับ เนี่ยพอย้ายมาปุ๊บ เรายกนิ้วออกเราก็ลงมาสายหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ผมเล่นถึงแค่นี้นะครับ lick ที่นำมาสอน ทีนี้ถ้าเราต้องการนำไปฝึกเนี่ยเราสามารถเล่น run เป็นกลุ่ม lick ได้นะครับ เราใช้ตัว Harmonic Minor ตัวนี้เป็นสำเนียงของสเกล นะครับ ปกติถ้าเป็น B นะครับ พอเราใช้เป็น Harmonic Minor น่าจะให้เกิดสำเนียงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองนำไปเล่นกับ Power Chord ดู กับ Harmonic Minor อันนี้ผมก็ลองคิด riff ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ถ้าเราเล่นสับไปสับมา ความแตกต่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็สามารถนำมาเล่นบนสายล่างได้ นะครับ ก็ได้ทุกคีย์เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นเป็น lick ที่น่าสนใจเลยอ่ะดูตาม tab อีกทีครับ อ่านะครับ อันนี้ก็มาแนะนำ lick ที่น่าสนใจในเพลงน้ำตาของคุณปรีชาปัดภัยนะครับ ยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับ สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ